ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Lumber Whack Defend the World นะครับผม จาก EP ที่แล้วนะครับ เราได้ทำการช่วยงูนะ ผมไม่รู้ว่า skill มันคืออะไรนะครับ ผมจะมาดูพร้อมคุณผู้ชมนะ ไปดูกันเลยดีกว่าเนาะ Let's go ไหนดูซิ เราผมว่าอยากอัปเกรดให้มันหน่อยสักนิดนึงเผื่อมัน ถ้าจะ slow ให้เราได้อะไรเงี้ย ให้มันหมดไปแล้วกัน เรามาแทน เล่นด่านเก่าได้เนาะเรามาทดลองก่อนดีกว่า แฮนด์จะละเอาแฮนด์นี้แล้วกันลองดู จุดนี้มันช่วยอะไรได้ เอาไปก่อนเลย ชึบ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 มา เหมือนจะตีติดพิษนะทุกคนแบบ เราจะทำให้สโลว์มันก็แบบเลือดไหลไม่หยุดอะไรเงี้ย เหมือนที่เราเจออะทุกคน โอเคน่าจะประมาณนี้เนาะ พอ โอ้คนพิษไกลมาก นี่แหละที่เราต้องการตัวตีไกล โอเคประมาณนี้ทุกคนผม เข้าใจละเราเล่นเคยเล่นไปแล้วเนาะ โฆษณาเยอะมากเลยครับคุณผู้ชม อัปเกรดอะไรได้อีกเนี่ย อัปเกรดพึ่งเอาไม่เอาอ่อน อยู่ได้ไม่นาน ดีก็ช้า โด เคมก่อนเลยเคมก่อนเลย นี่ได้ skill นั้นอีกแล้วเราเห็นนะ ไปลุยกันเลย ว่าเอางูน่าจะดีนะ ไม่มีตัวระเบิดเลย250หรอ ไปลองดู แล้วไอ้ skill นี่มาแล้วก็ใช้ไปเลย ตึงตึงใช้อย่างนี้ก่อน ตึงตึง นี่นี่มาดิมาดิมาดิโอ้ยตัวนี้วิ่งเร็ว มา ตัวข้ายังไม่มาเว้ย เพื่อนข้ายังไม่มา แกเจอ ลูกมะพร้าวของข้าก่อนแล้วกันเจอพิษยิงเลือกโคตรใจ นี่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 ขออัพอีกรอบหนึ่งได้ปะ น่าจะได้อยู่แล้ว ซึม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 อัพอัพ แล้วก็ส่งงูไปอีกตัวหนึ่งไป เรารีบไปช่วยอึ๊บจึ๊บจึ๊บจึ๊บฟึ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 บ แทงไปส่งแทงไป แล้วก็รอบนี้เราก็ต้องเอา อุ้ยผมกดผิดอ่ะทุกคนผมไปกดอัพ ไอ ความจุของพลังงานเราอะ ของผลไม้เราอะ เลยอดได้กวางเลยช้าไป1 ก้าว เอางูสักตัวหนึ่ง พ่นไปเยอะๆพ่นพิษไปเยอะๆโอ้ตัวระเบิดมันมีทุกตาเลยแต่มันไม่เห็นให้เรามันไม่เห็นอะ โอ้โห ไหวไหมเนี่ย ว่าไม่ไหวแน่เลยทุกคน งูมาเยอะแล้วกันตึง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  มา ต่อไปก็ มาดิมาดิ เอากวางมาอีกตัวหนึ่งโอ้โหจะแตกแล้วทุกคนเป็นครั้งแรกหรือเปล่า ไม่ได้นะห้ามแตก เราเอางูมาเยอะเกินทุกคนมันจะตี ตีเราแตกแล้วนะ น่าจะมีฮิวต้นไม้เนาะ โอ้โหระเบิดอีกละ มา skill นี้ผมชอบมากเลย มันมาเยอะดีอะได้เยอะดีอะ ไกลมาก แทงมาเยอะแทงมาเยอะผมขอแบบแทงเยอะได้ไหม แทง แทงมาแทงมาโอ้แทงตายแล้ว ไม่เอาจะแทง แทงมาแทงมา เฮ้ยต้องไหวดิ มันไม่ได้ยากเกินขนาดนั้นนะ แต่งูนี่ดีมากเลยนะ มันตีไกลอ่ะ ดีมากเลยเราไม่ค่อยตายด้วยโอ้ชนะละ โอเคชนะแล้วทุกคน เจอแน่ขออยู่ใกล้ๆแล้วกัน มาดิ มาดิมาดิ ชนะอีกแล้วเกือบแล้วทุกคนรอบนี้ต้นไม้ต้นแรกเกือบแตกแล้ว เกือบโดนตัด ฮิวได้ไหมไม่ได้ ไอเทมใหม่แน่เลยทุกคนผมบอกว่าจะเป็น ไม้ไผ่นะผมเห็นอยู่ skill อะ มาทางนี้แล้วกัน อุปสรรคน่าจะเยอะไอ้ข้อแบบเนี้ยไอ้ที่เป็นถุงเงินเนี้ยมันอุปสรรคเยอะนะทุกคน โอ้โห แบบนี้ก็ได้อยู่ มาดูดิ ผมขอ ซื้อนี้แล้วกัน อันนี้เอาอันนี้อึ๊บ อึ๊บ นี่เราอัพนี่ก่อน เฮ้ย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 มันจะเกินไปแล้วนะ กลับไปก่อนกลับไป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  งูไปตัวหนึ่ง แทงมา ต่อไปก็คงต้องเอากวางทุกคน กวางมา ต่อไปเราก็ต้องเอาแท้งบ่อยๆแล้ว ตีมันตีมันมา ของงูเยอะแล้วกัน แทงอีกตัวหนึ่ง มาทำไม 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 มาละ ตามมาตายละ งูอีกตัวหนึ่ง โอ้ แทงแล้วตายแล้วทุกคน ถามว่า โอ้ ผมซื้อผิดอะ ต้องการกวางเดี๋ยวนี้ กวาง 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 กวางมาแล้ว กวางไม่มาเลยทุกคน ตีตัวอะไรอ่ะ โอ้โห ไม่นะ หมดละ ว่าแตกแน่เลยทุกคน แตกแน่เลย ดูดี ยากมากทุกคนยากมาก ไปครั้งแรกหรือเปล่า ที่เราจะเสียต้นไม้ครั้งแรก ต้นไม้ โอ้โห ไม่ไหวครับทุกคน ต้นไม้ต้นแรกเราไปแล้ว เป็นครั้งแรกที่ต้นไม้เราเป็นอย่างนี้นะ กวางกวางกวางด่วนๆ โอ้แม่งไปกดอันแรกอีกแล้ว คือยากมากยากมาก ไม่เป็นไรทุกคนเราไม่ได้ซีเรียสว่าจะได้ต้นไม้ครบไหมนะ เราแค่จะผ่านให้ได้เฉยๆนะ จริงๆแท้งอ่ะต้องเอามาอีกนะเนี่ย เรากดผิดตลอดเลย กดไปโดนไอ้ลิงจ่อตัวเนี้ย ทำให้ไม่ได้แท้ง เอากวางสักตัว ชึบชึบ โอเคเราจะชนะแล้วแหละ บังอาจมากนะ บังอาจบังอาจโอ้โห ยากมาก ไม่เต็มร้อย แม่เหล็ก instant เอาอันไม่เอาหรอก collect or available ไม่รู้ banana อ๋อ น่าจะดูแบบ banana เนาะ skill แหละ แต่ว่า ไม่ได้นะ มันไม่ผมว่าไม่โอเค เพราะว่าน้ำแม่เหล็กอ่ะ เพราะว่าไม่ค่อยดีแม่เหล็กอ่ะ อัพนิดหน่อย จะได้ฮิวเยอะๆ ถึกๆหน่อยแบบ นี่ไร banana magnet magnet ก็คือฮิวไอ้ก็คือแบบแม่เหล็กอ่ะทุกคน ดูด banana แม่เหล็กดูด banana คิดดู เนี่ยเราควรได้นี่ก่อนนะเนี่ย แต่เราต้องเก็บได้สัก650อันนะ เพื่อจะไปปลดล็อก skill อันดูสิ ถ้าเติมไป โอ้โห แพงมากอ่ะทุกคน โคตรแพงอ่ะ เกมฟรีแต่ขายของแพงนี้ก็ไม่ดีนะทุกคน อย่างนี้ไปก่อนแล้วกัน ไม่เอาแล้วกัน เอาอย่างนี้ไปก่อน ใช้ ชึบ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  มา แทงแทงแทง แทงมาแทงมา แทงสัก3ตัวผมว่าโอเคเลย โอเคประมาณนี้ ต่อไปก็งู งูแล้วก็กวางเนาะ ไม่ว่าแทงสักตัวด้วย แล้วก็เป็นกวางเลยละ กวางมา โอเค ไอ้กวาง มี3เวฟอะ ไหวไหมเนี่ย มันมาอีกแล้วทุกคน มาอีกแล้ว ต้องการแทง แล้วก็ เอากวางมาอีกตัวหนึ่ง ถึงด้วยทุกคนถึงด้วย มันจะจบแล้วแหละ ไอตัวนี้มารู้สึกมันโหดขึ้นนะทุกคน เดี๋ยวนะบังคับให้ซื้อของโอ้โหต้นไม้ต้นไอ้จะแตกแล้วทุกคน เหมือนบังคับให้ซื้อของเลยอะ ถ้าเราจะผ่านเราต้องแบบมีตัวช่วยแบบ เยอะมาก ฮิวแล้วกัน มันไม่ฮิวต้นไม้ให้อ่ะ แทงมาแทงมา ขอฮิวสักตัวด่วนด่วนด่วน ด่วนเลยโอเค ต้องไหวดิ เดี๋ยวงูพันพิษไปสักตัวหนึ่ง เอาลิงแทงมา ลิงอีกตัวหนึ่ง กำลังสู้กันอยู่ น่าจะเดือดเดือดมาก เดือดจริงๆ แทงมาแทงมา เฮ้ยไม่ได้นะ โห ตายอย่างเร็วมากเลยทุกคนตายเร็วมากเลยมันมีฮิวอะฮิวมันจะฮิวดุกับเราอะ แต่ฮิวมันตายแล้ว มันเหลือตั้งเว็บหนึ่งทุกคน จะไหวไหมนะ งูมาเรื่อยๆ อะไรได้เอามาก่อน แทงมา วางมา โอ้แฮมเบอร์เกอร์ผมว่าดีนะเนี่ย ไหวไหมเนี่ยทุกคนไหวไหม มันมาบ่อยมากไอ้ตรงเนี้ยขอเคลียร์สักตัวแล้วกัน มาปล่อยรีบๆมา แทงมา ต้นไม้อย่าเพิ่งนะ เรากำลังปกป้องเจ้าให้ถึงอย่างที่สุดเลย อย่าเพิ่งแพ้อย่าเพิ่งยอมแพ้ ไหวไหมนะ ต้องไหวดิอยู่เราต้องสองตัว วันทิตย์สักตัวหนึ่ง ต่อไปก็ขอเป็นแท้งกัน แท้งมาต่อไปก็เป็นไอ้ตัวลิงจ๋อ ชนะแล้วมั้งชนะแล้วแหละ โอเคชนะแล้วทุกคน โอ้รอบนี้ต้นไม้เราไม่ไปครับทุกคน โชคดีมาก ฮิวเราแรงขึ้นอย่างเงี้ยแล้วอัพฮิวมา ก็ต้องแรงขึ้นเป็นพิเศษอยู่แล้วทุกคนผมเอาฮิวอีกตัวหนึ่งนะ หมดแล้วแหละผมว่า เยอะมากทุกคน ไอตัวระเบิด ชนะแล้วลองไปแจมด้วยดีกว่า ขอดำหน้าแล้วกัน ดีหัวหน้าแก๊ง <laughs> เดือดมาก แต่ละตาเล่นโคตรนานเลยทุกคนโอ๊ย มาอีกแล้วอันนี้เราเป็นกระบองแล้วนะเป็นไม้ไผ่แล้วนะ มานี่ผมว่าโอเคแล้ว ก็อย่างนี้ก็โอเคได้ ไป มีกี่ต้นมีกี่ต้น อัพก่อนอัพก่อน แล้วก็ว่าโอ้โหไกลมาก มาดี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  แทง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 ต้องแทงที่ตรงนี้มา โอ้มันใกล้เกินอ่ะ แทงก็ยังมาแบบ นี้อีก เพราะว่าด่านแบบเนี้ยครับด่านแบบพวกถุงเงินอ่ะต้นไม้มันเยอะใช่ปะ เราต้องเอา skill ที่มันวับต้องข้ามต้นไม้ได้มาทุกคนผมว่านะ ดูดิมันถ้าแบบช้าไปเนี่ยคือแบบ มัวแต่เก็บมัวแต่ปีนมาไม่ทันนะทุกคน เพราะว่ามันแตกแน่เลย เพราะว่าแตกแน่เลยทุกคน เพราะว่าเปลี่ยนต้นด้วยอะ ต้องเอากวางมาแล้วเนี่ย ว่าแตกแน่เลยไม่ใช่แตกดิหักแน่เลย ไม่ไหวอะ สักตัวหนึ่ง โอ้โหต้นไม้หักแล้ว โอ้โหมันตีกระเด็นน็อกแป๊กอะมันบังคับเราซื้อปะเนี่ย กวางมาอีกตัวหนึ่ง เพราะกวางตัวนี้จะตายละ แทงมาแทงมา ต้องเสียไปต้นหนึ่งตลอดเลยครับเป็นด่านเพราะว่าหลังๆมันจะเป็นแบบนี้แหละ เพราะมันตึงขึ้นไง แทงเราขอว่าอัพให้สุดไปเลยไหม ไปเก็บอัพแทงตัวเดียวสุดๆไปเลย เพราะว่าอย่างนั้นแหละน่าจะโอเคนะ มาเรารีบมาช่วยนี่ก่อน โอเค กลับไปช่วยต้นไม้ต้นนั้น งูสักตัว สึกงูแบบตายง่ายมาก โอ้ยฮิวไม่มีแล้วฮิวไม่มีแล้ว ขอฮิวสักตัวหนึ่ง มาฮิวมาละ โอ้โหมัน ไหวไหมเนี่ยทุกคนจะไหวไหมเนี่ย มันโหดมากเลยอะ โหดจริงๆเลยนะ ตัวแค่เนี้ย มันนอนอะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียว โอ้โห ไม่ไหวแน่เลยทุกคนต้นไม้ตอนที่สองเรา ตึงมาก แทงมาเรื่อยๆ มันจะได้ฮิวสักตัวหนึ่ง ไปเก็บมันด้วยฮิว นี่ เอาตัวตีไกลสักตัวหนึ่ง มา อยากได้อีกช่องหนึ่งอ่ะมันน่าจะมีให้มั้งสายฟรีอ่ะ เกมก็ฟรีอยากจะให้เติมอย่างไรอยู่ ต้นไม้ตัวนี้ห้ามแตกไอ้ห้ามแตกห้ามหัก กวางสองตัวน่าจะพอแล้วเนาะพอแล้วแหละมันหมดละ ติดพิษไปดีติดพิษไปดี ลงไปเลย ทิ้งหนึ่งอัน มา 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 ชนะอีกแล้วแต่ว่าก็เสียไปต้นหนึ่ง <laughs> สวยผมขออนุญาตอัพให้มัน max ไม่ถึง max หรอกอัพเยอะๆน่าจะโกงนะ ตีใกล้มันอย่างน้อยแบบช่วยกันแชร์ damage อะ แต่พอแบบ ตีไกลแล้วคือแบบต้นไม้มันพังง่ายอะแล้วแทงเราก็ ไม่ใช่มาง่ายๆนะเดิน ก็เร็วอยู่แต่มันแบบ ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะทุกคน เดี๋ยวนี้เราพอยัง ไม่ได้ดิ พอจะได้เนี้ยน่าจะทำให้แบบ ต่อยThe Gorilla Attack โจมตีมี Shake to Knockback น่าจะมีการต่อยกระเด็นออกนับเซ คือน่าจะแบบ กันไม่ได้อะกระเด็นแน่ๆอะไรเงี้ย จะประมาณนั้นทุกคน ผมก็อ่านไม่ออกหรอกเดาๆไป ปูปลาเนาะ ผมได้แบมบูมาใช่ปะก็คือไม้ไผ่นั่นแหละ อัปเกรดเลยละกัน อันนี้ เลเวล5 35ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหโอ้โห ใช้เลย ไม่ค่อยได้กดเลยอะ โอ้โห ต้นอย่างเยอะ สิงโตดีไหมสิงโตลองสิงโตดูเนาะ ไป อัพไปเรื่อยๆอัพไปเรื่อยๆทิ้งไว้ตรงนี้ให้มันถือไป น่าจะโอเคเนาะ เอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งมาดิอย่าเพิ่งมาดิสิงโตเลยสิงโตเลย อย่านะเว้ยอย่านะเว้ย ครับโอเคแค่นี้พอแล้วนะ มันจะไม่สุด เอาแทงสักตัวหนึ่ง ไปดิไปดิ จะได้กวางอ่ะกวางเลยแล้วกัน โอ้มันไกลมากเลยอ่ะ แทง แล้วก็ทิ้งไว้ตรงนี้ แล้วก็มา ไหวไหมเนี่ย มาดิ สิงโตอีกสักตัวแล้วกัน อยู่เรามาแล้วไง โอ้ รู้สึกเร็วขึ้นเนาะ ไปนะสิงโตไปแล้ว สิงโตไปแล้ว นี่ไงนี่แน่นี่แน่ นี่แน่ปล่อยมา ต้นแรก ไปแน่เลย เปลี่ยนต้นดีกว่า ผมไปเก็บบานาน่าก่อนแล้วกัน อยากได้ฮิวอ่ะ ไม่มีฮิวแล้วสู้ไม่ได้ ไปไปอะไรไปได้ปล่อย เอาแท้งมา ไว้ตรงนี้ โอ้ ต้นไม้ตกแล้ว สิงโตมาสิงโตโอ้โหเดือดมากเลยทุกคน ฮิวเลยฮิวเลย ไม่รู้ว่าใช้เร็วเกินไปหรือเปล่านะฮิวอ่ะ ไม่ก็เร็วเกินไป อูเดือดมากทุกคนไหวไหมเนี่ย โอ้โหเดือดมาก ทำไมมันเดือดอย่างเงี้ยทุกคน ส่งไปบ่อยมากเนี่ย ส่งไปเยอะมาก ส่งไปเรื่อยๆ ส่งไปอีกส่งไปอีก ไหวไหมเนี่ย ช่วยหน่อยแล้วกันโอ้ไม่ได้ กวางกวางกวาง ถ้ามันเดือดอย่างเงี้ย เดือดมากเดือดมาก ไหวไหมเนี่ยทุกคนทุกคนว่าผมไหวไหม โอ้ดูมันมาดิ เหลือตั้งหลายต้น ถึงอยู่เนาะถึงอยู่เนาะ โอ้โห ว่าไม่น่าไหวขอ เอ้ยทำให้ เอาไปครับตกอยู่ ตัวแล้วกัน โอ้โหทำไมมันเดือดอย่างเงี้ย จะไหวไหมเนี่ยทุกคน โห โคตรโกงอ่ะโกงไปปะ โกงไปปะ โกงมาก โกงเกินไปละ คือต้องให้เติมอย่างเดียวเหรองั้นผมมาทางนี้ด้วยนะ ถ้าเราไปทางนี้น่าจะโอเคกว่าเนาะ แต่เราไปเริ่ม EP หน้ากันดีกว่า สำหรับ EP นี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ